จากเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ลุยผ่านเลนได้เดินทางลงมาที่เทือกเขาภูพาน บ้านห้วยหีบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร เพื่อเข้าไปสำรวจถ้ำโบราณใต้พื้นดิน จากการสำรวจในครั้งนั้น มีการค้นพบลูกแก้วปริศนาจำนวนมาก โดยชาวบ้านล่ำลือว่า ลูกแก้วที่พบนั้นอาจเป็นเพชรพญานาค และเชื่อว่าถ้ำที่พบลูกแก้วจำนวนมากนี้ คือที่สถิตของพญานาค ที่คอยปกปักรักษาเทือกเขาภูพาน และเป็นผู้ที่บันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล หลังจากข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไป ทำให้หลายๆ คนได้ให้ความสนใจถ้ำแห่งนี้มากขึ้น และเพื่อหาคำตอบนี้ให้กับประชาชน เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี ได้ลงพื้นที่ถ้ำหัวลิง และได้เก็บตัวอย่างเพชรพญานาค เพื่อส่งไปยังสถาบันวิจัยอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ GIT ซึ่งผลจากการพิสูจน์ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย จากสถาบันวิจัยอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ GIT ปรากฏว่า เพชรพญานาคที่พบ แท้จริงแล้วคือผลึกแก้ว เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาครับ ลุยผ่านเลน ขอชื่นชมทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี ที่เป็นสื่อกลางในการค้นหาคำตอบครับ ลุยผ่านเลนจะแปะลิงก์รายการไว้ ถ้าท่านได้สนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ ทางช่องไทยรัฐทีวีครับ
จนลงหินแล้วเนี่ย
ซึ่งการสำรวจในวันนี้ครับ ก็ยังมีการพบลูกแก้วปริศนาครับ
ผลึกอันนี้นี่เอาจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่ถ้ำตรงนี้นะครับถ้ำที่เราห่างเราไปอีก2 กิโลเนี่ยก็ยังมีแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าในความเข้าใจเนี่ย ตรงนี้มันเป็นพื้นที่มาที่คนอาศัยอยู่เกินมนุษย์ยุคโบราณมันก็เกิน 3,000 เนาะแต่ว่าเรื่องจริงที่มีคนอาศัยเนี่ย ถ้าเรานับลงมาสมัยสงครามโลกแล้วก็สมัยที่ว่าของคอมมิวนิสต์เนี่ยครับพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เขาใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม แล้วก็อะไรที่ว่าเขาซ้อมรบกันตรงนี้ครับก็คาดว่ามันจะมีคนอาศัยอยู่จริงนะครับ เพราะถ้ำที่ถัดเราไปเนี่ยเราไปพบที่ว่าเป็นทั้งเข็มทั้งสายน้ำเกลือทั้งทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็เราก็พบลูกปัดลักษณะคล้ายๆนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยว่า ถ้าเทียบไปย้อนไปสัก50 ปีถ้ำเนี้ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่ว่าผกค.เขามาอาศัยอยู่ครับผมที่คิดนะครับเพราะว่าลักษณะการเจอลูกปัดมันเจอเหมือนกันกับแบบนี้ครับ
แต่ยังมีคำถาม หากเมื่อเพชรพญานาค หรือเม็ดพลอยนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมา แล้วเขาเอาไปทิ้งไว้ในถ้ำที่แสนอันตรายนี้เพื่ออะไร และทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นั่นก็ต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ แต่อย่างไรก็ตาม แม้เพชรพญานาค หรือเม็ดพลอยจะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมา แต่ชาวบ้านก็ยังมีความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สถิตของพญานาค ผู้คอยปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ลุยผ่าเลนเชื่อว่า เมื่อคนให้ความเคารพป่า เคารพต่อธรรมชาติ ผืนป่าจะยังคงความสมบูรณ์ ไว้ให้ลูกหลานต่อไปอีกยาวนาน ร่วมเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ ร่วมเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ